องผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบก็ พระปฐมบรมราชโองการสืบสานรักษาต่อยอดของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการขับเคลื่อน รวมทั้งสิ้น 384 คนดำเนินการอบรม 14 รุ่น ให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถจบหลักสูตรแล้วก็สามารถเป็นเดือน รวมถึงวิทยากรที่ได้รับการได้ผ่านการฝึกอบรม
ศรีสะเกษนะครับได้มอบหมายให้มา ร่วมกับท่านนายอำเภอท่านพระการไอ้โควิด -19 เนี่ยมันส่งผล นะครับทั้งระดับโลกแล้วก็ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะท่านนายอำเภอต่อไปนายอำเภอจะเป็นผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยว กล้วยหอมทองนี่นะ ใช่เครือหนึ่งนี่นับหวีเลยนะเราอู้ดูสิเดินมาดิกี่
จะได้ บนภูเขาบนใด ครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวนาพุทธิชาติได้มอบหมายให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับร่วมกับท่านนายอำเภอห้วยทับทันและนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับดำเนินการ เปิดกิจกรรมฝึกอบรมนะครับระยะสั้นสำหรับหลักสูตรโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นกิจกรรมตามที่รัฐบาลนะครับได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้จังหวัดทุกจังหวัดนะครับดำเนินการเพื่อที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบของพี่น้องประชาชนนะครับที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะพัฒนาและก็บริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมของตนเองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ในการทำการเกษตรผสมผสานวันนี้จังหวัดศรีสะเกษได้เปิดการฝึกอบรมเป็นรุ่นแรก ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนที่มาจากอำเภอห้วยทับทันและอำเภออุทุมพรพิสัยจำนวน102ท่านนะครับ
ในส่วนของการ อบรมทั้งหมดเนี่ยเรามุ่งหวังยังไงบ้างครับของจังหวัดศรีสะเกษครับ